ห้ามพลาด ชุดพิเศษ Final Fantasy VII Remake Rebirth มาพร้อมกล่องสะสม และราคาพิเศษที่คุณต้องรู้ คุณเคยฝันถึงการเดินทางกลับไปยังโลกแห่ง Final Fantasy VII หรือเปล่า นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาช่วงเวลานี้เหมือนกับเป็นสวรรค์สำหรับผู้รักเกมแนว JRPG เมื่อ Final Fantasy VII ได้รับการรีเมคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมกับเกมเพลย์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัวแต่ คุณรู้ไหมว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ประสบการณ์ของคุณครบวงจรมากยิ่งขึ้น Square Enix ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Final Fantasy VII Remake และ Rebirth จะถูกรวมเป็นชุดพิเศษในชื่อ Twin Pack ซึ่งไม่ใช่แค่การรวมเกมเข้าดิสเดียว แต่ยังมาพร้อมกับกล่องสะสมที่ออกแบบพิเศษ รวมถึงอาร์ตเวิร์กที่สวยงามจากทั้งสองภาคน่าตื่นเต้นไหม แต่ที่น่าสนใจคือราคาของชุดนี้ ในโซนยุโรปชุด Twin Pack มีราคาเพียง หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโร ประมาณ สองพันหกร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่ต้องการเก็บเกม เป็นคอลเลกชัน หรือแม้แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ ที่ต้องการเริ่มต้นตามหาเส้นทางของ Cloud และเพื่อนๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ชุดนี้น่าสนใจมากขึ้นอีกอย่างคืออะไร นอกจากราคาที่ถูกลงแล้วชุด Twin Pack ยังช่วยให้คุณสามารถเล่นเกมได้ โดยไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมเพียงแค่อัปเดต patch ใหม่ คุณก็พร้อมสำรวจโลกแห่ง Midgar และต่อสู้กับบริษัท Shinra Company ที่ไร้กาจน่าตื่นเต้นไหม แต่คุณอาจจะสงสัยว่าชุดนี้จะวางจำหน่ายในภูมิภาคอื่น ๆ หรือไม่ และสำหรับผู้ที่ใช้เครื่องเล่นอื่น ๆ เช่น Nintendo Switch สอง หรือ Xbox Series X S ยังไง ข่าวดีคือ Final Fantasy VII Remake และ Rebirth จะวางจำหน่ายบนเครื่องเหล่านี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้า ซึ่งหมายความว่าโอกาสในการเดินทางกลับไปยังโลกแห่ง Final Fantasy VII กำลังเปิดอยู่สำหรับทุกคน คำถามสุดท้ายที่เราอยากถามคุณคือ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการรีเมคของ Final Fantasy VII คุณรู้สึกว่ามันสามารถคืนความทรงจำและความตื่นเต้นของเวอร์ชันเดิมได้หรือไม่ หรือคุณคิดว่ามันเป็นแค่การทำใหม่ ที่ไม่จำเป็น ขอให้แสดงความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้ เพื่อให้เราสามารถพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้มากขึ้น